เห็นไหม นี่ มันฝรั่งนะคะกับไก่ อันนี้ก็จะเป็น เห็ดแชมปิญอง มันก็จะมีความข้นๆแบบนี้นะคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ กินข้าวผัดกะเพรา ผัดกะเพราแห้ง มาเด้อผู้ใดยังบ่ทันกินข้าว ผัดกะเพรานี่ก็จะไอจามกันเลยแหละนะคะ มันฉุนตั้งแต่ผัดพริกแล้ว ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราหรือผัดเห็ด <laughs> เราชอบกินเห็ดนะคะ ผัดกินเองจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ กะเพราตากแห้งมีความหอมนะคะ ยิ่งเด็ดมาทั้งก้านทั้งดอกเนี่ย ทั้งเมล็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ยหอมคักแหละ แต่ต้องเป็นกะเพราที่ ขึ้นตามป่านะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้ากะเพราปลูก ที่ขายกัน ตามท้องตลาด ตากมามันบ่ค่อยมีกลิ่นค่ะ เพราะเคยลองทำแล้วทั้งสองชนิด อันนี้น้องสาว เพิ่นตากมาให้ <laughs> เราจะกินไปเล่าไปนะคะ ลางเทื่อก็สิตั้งเข้าอ้างซื่อๆแหละ อืม จะขอกินแบบ ให้คลายหิวก่อนแป๊บหนึ่ง กินเกือบหมดเลย อืม ตาแดงๆนี่คือเผ็ดค่ะ ตอนตั้งแต่ตอนเผ็ด ตั้งแต่ตอนผัด ตั้งแต่ตอนผัดพริก ผัดกระเทียมเนี่ย โอ้ กลิ่นเนี่ยค่ะ ขึ้นจมูกขึ้นตาเลยค่ะพี่น้อง แต่แซ่บ เอาล่ะ เราจะมาเม้าท์มอยกันค่ะ คบกับฝรั่งนะคะ วัยหกสิบปีนะคะ มันเป็นจังใดนะคะ มื้อนี้ปุ้ยจะเว้าให้ฟังนะคะ เพราะว่าสามีปุ้ยนะคะ ก็ห่างจากปุ้ยนะคะ สองรอบคือกันค่ะ ปีนี้ก็สิเข้าปี เพราะไอเพิ่นก็สิอายุหกสิบสองนะคะ พี่น้อง การนะคะ คบกับสามีรุ่นนะคะ ใกล้วัยเกษียณหรืออาจจะเป็นวัยเกษียณ เพราะว่าแต่ละประเทศก็เกษียณนะคะ อายุไม่เท่ากัน แล้วแต่หน้าที่การงานด้วย แล้วก็แล้วแต่คนด้วยนะคะ ที่อยากจะเกษียณหรือไม่เกษียณอีกก็มีค่ะ เพราะว่าบางคนนี่ถึงเวลาเกษียณแล้ว เขายังแข็งแรงยังทำงานได้อยู่ เขาก็ไม่เกษียณก็ได้นะคะ ก็ยังอยู่ทำงานต่อ ทำงานกินเงินเดือน ตอนนี้นะคะ สามียังไม่เกษียณ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานค่ะ มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> หน้าที่เรานะคะ ก็คือการดูแลนะคะ เอาใจใส่นะคะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำท่าเขาเจ้าเห็นบ่นี่ มื้อนี้ก็เฮ็ดข้าวกับน้ำท่าไว้ เขาเจ้าก็สิกินอาหารบ้านเขาเจ้า เราก็กินอาหารบ้านเรานะคะ แล้วที่สำคัญอาหารไทยเราต้องเฮ็ดก่อนเขาเจ้ามา เพราะว่าการผัดพริกนะคะ ผัด อ่า มันมีทั้งพริกทั้งกระเทียมเนี่ย เวลาที่ ที่สูดดมนะคะ มันก็จะทำให้ไอจามแล้วก็ อันจะมีเสลดมีเสมหะได้นะคะ อืม มันจะเป็นแนวนั้น แล้วก็จะจามอยู่ตลอด ขนาดเราเป็นคนผัดเองเรายังจามนะคะ แล้วคนที่เขาไม่กินเผ็ดอ่ะ แล้วมาสู่เปิดประตูเข้าบ้านมาตุ้ม เข้าใจฟีลนี้ไหม อืม ดังนั้นเราก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะ เปิดประตูเปิดหน้าต่างนะคะ ให้อากาศมันเข้า ให้มันถ่ายเทเนาะ ก็รู้ๆกันอยู่เวลาทำอาหารพวกเนี้ยมันกลิ่นนะคะ มันติดอยู่ในบ้านนี่แหละ กลิ่นจะรุนแรง มันก็ต้องเข้าใจนะคะ ซึ่งกันและกันเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ มันก็เป็นหน้าที่เรา สามีก็มีหน้าที่ทำงานนะคะ จ่ายทุกค่านะคะในบ้าน ก็รู้ๆอยู่ต่างประเทศค่าครองชีพมันสูง ยิ่งมีบ้านมีช่อง มีที่ดินนะคะ ยามเขาอั่น ส่งเอกสารหยังมาเขาให้จ่ายส่ำใดก็จ่ายค่ะ มันบ่แม่นถูกๆนะคะ ภาษีนี่คือแพงมาก ยิ่งการซื้อของ ซื้อกันใหม่ๆเนี่ย การอั่นยกย้ายถ่ายโอนเนี่ยนะคะ มีค่าจิปาถะมากมายค่ะ แล้วแต่เขาเลยเขาส่งมาว่าจั่งใดนะคะ เราก็ต้องจ่ายตามนั้นค่ะ ตามเอกสารที่เขาส่งมา ไม่จ่ายตามเวลาก็มีค่าปรับ มันเป็นกฎหมายของประเทศเขาเจ้า ในแต่ละประเทศ ผู้ใดอยู่ประเทศใดก็ศึกษาเอา ยุโรปก็คล้ายๆกันหมดแหละ คล้ายๆ มีความแตกต่าง เพราะว่าสวัสดิการบางอย่างบางประเทศก็ได้ บางประเทศก็ไม่ได้นะคะ บางทีเคยได้แล้วมันก็ถูกยกเลิกไป ก็มี คบกับคนอายุเยอะกว่าเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละค่ะพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่สำหรับปุ้ยนะ คู่ชีวิตของปุ้ย ข้อดีเขาเยอะกว่านะ ข้อเสียมันก็มีแหละ มันบ่มีผู้ใด perfect ดอกนะคะ แต่มันก็เสียบ่หลายส่ำเราดอก <laughs> ข้อเสียของเราน่ะเยอะกว่า เรามันนางร้ายนะคะ จ๊ะแจ๊ดๆๆๆแล้ว <laughs> เนาะ ฟีนอันคู่สามีภรรยามันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเรามีความรักน่ะพี่น้อง ถ้าเรารักน่ะ มันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะมีความสุขนะคะ อยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจ สามีก็จะรู้ว่า เราชอบกินอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ ของชอบของโปรดนะคะ ต่อให้เพิ่นจะมักจ่มในบางเรื่องที่เราแบบว่า ชื่นชอบเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะเข้าไม่ถึงนะคะ <laughs> เข้าไม่ถึงของสะสมของเรา <laughs> เขาก็เลยจ่มว่าให้นะคะ แต่ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นี่ สามีดูแลเป็นอย่างดีนะ แต่ละมื้อนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดแต่งานน่ะ อืม มันแทบจะบ่มีเวลาอยู่แล้ว ก็เลยเฮ็ดให้เรานั่นไปเมืองไทยยากจักหน่อย เพราะว่ามันรอนั่นรอนี่ ก็จะบอกไว้เลยว่าชีวิตคู่อ่ะ การใช้ชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นชาติเดียวกันหรือต่างชาติเนาะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็การปรับนะคะ ซึ่งกันและกัน เปิดอกคุยกัน นี่ปุ้ยเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาอย่างเนี่ย นู่นนี่นั่นนี่ อย่างเรื่องทางบ้านนู่นนี่นั่น ปุ้ยก็จะเปิดอกคุยกันกับสามีนะ แต่ว่าอย่างว่าแหละ เฮามันก็สิฟีลแบบเฮาอายุน้อยกว่าแม่นบ่ เฮาก็สิแจ๊ดๆๆไปก่อนจั่งซี้นะ อืม เขาก็อายุหลายกว่าเขาก็สิยอมเฮานะ เพราะว่าสามีบ่เคยปฏิเสธจักเทื่ออยู่นะคะ เผ็ด ปุ้ยไม่ยุ่งอันเรื่องผู้ใดดอกนะคะ ปุ้ยก็อันอยู่แต่ปุ้ยเนี่ยแหละ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคะ ช่วงนี้ก็จะต้องรีบ อัน เพาะต้นกล้า ด้วย คือหว่านเมล็ดทิ้งไว้อะ แล้วก็ ต้องไปถางหญ้า เห็นไหม ถ้าเป็นเรื่องเล่านี่ เว้าจั่งใดก็บ่จบ เว้าแป๊บเดียวนี่ เวลานี่ย่างไวไว เพราะปีนี้ อันได้ไปเมืองไทยอยู่ <laughs> แอบกระซิบ <laughs> ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว <laughs> ปุ้ยถึงได้บอกไงว่า อัน ค่าตั๋วน่ะสำหรับปุ้ยน่ะ ค่าตั๋วจากสเปนไปไทยนี่ เพราะเราไม่ได้มายึดติดว่าเราจะต้องอ่านั่ง business หรือว่า first class อะไรอย่างเงี้ย คือเรานั่งธรรมดาค่ะ ค่าตั๋วมันจะไม่แพงอยู่แล้ว มันก็แล้วแต่ช่วงด้วย เพราะปุ้ยเคยซื้อให้ คนที่กลับไปเมืองไทยอ่ะ บางช่วงก็พันกว่า บางช่วงก็หกเจ็ดร้อยก็มีนะคะ แปดร้อยกว่าบาท ก็ยูโร นั่นแหละ คิดเป็นยูโรนะคะ อืม ประมาณนั้น แต่ว่าบางประเทศเนี่ย ค่าตั๋วยิ่งไปทั้งครอบครัวอย่างน้อยๆอ่ะ เฉพาะค่าตั๋วก็หมดหลายแสน เข้าใจบ่ ในบางประเทศอ่ะ ต่อให้จะเป็นนั่งธรรมดาก็ช่างอ่ะ ก็คือบางประเทศนี้ค่าตั๋วเขาสูงจริงๆ เพราะเราก็มีเพื่อนนะคะในหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็น พวกสวิตสวีเดนนี่ค่ะ ค่าตั๋วนี่แพงนะคะ สวิตนี่อย่างน้อยๆบางช่วงก็นั่นแหละ พันสาม พันห้า พันหก พันแปด เท่าที่สังเกตเวลาหมูซื้อนะคะ ไปเมืองไทย เบิ่งแต่ว่าถ้าซื้อไปทั้งครอบครัวเนี่ย อันค่าตั๋วก็บ่ต่ำกว่าสี่ห้าแสน บาทนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทย แล้วไหนจะกินอยู่อะค่ะ เพราะหลายคนเนี่ยก็จะ <laughs> มันก็มีดราม่าเนาะ ก็สิว่าอัน ที่เราบ่ไปเมืองไทยก็สิมีปัญ เรื่องปัญหาของการเงินนะคะ เราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการซื้อตั๋ว ถ้าใครติดตามก็จะรู้นะคะ เราซ่อมรถคันเดียวเนี่ยนะคะ <laughs> ก็ได้ทั้งค่าตั๋วค่ากินแล้วนะคะ บอกว่าอันมันเป็นในเรื่องของเวลา ก็บ่มีผู้ใดเชื่อเห็นบ่ขณะที่ปุ้ยกินข้าวนี่ สามีปุ้ยมายัง ยังบ่ทันมา แล้วเราไปไสได้บ่ เราก็ไปไสบ่ได้ เราก็ต้องท่า เพราะว่าเราก็ต้องดูแลสามีอะเนาะนะคะ เวลาเขามาเราก็จะต้องอันเสิร์ฟอาหารนะคะ อืม แล้วก็รอเก็บเมี้ยน ทำโน่นนี่นั่นในบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะออกนอกบ้านไปทำนะคะ กิจส่วนตัวได้ แต่สังเกตว่าถ้าปุ้ยเฮ็ดงานนี่ปุ้ยก็จะเลือกเฮ็ดงานตอนเช้าๆงานของเจ้าของนะ แล้วก็ยามสะดวกยามว่างจั่งสิไป อั่น เฮ็ดสวน นี่วันนี้ก็เลต ตั้งใจว่า อืม จะไปสวนได้หลายชั่วโมงอยู่ ปกติที่นี่กินข้าวตอนประมาณบ่ายโมงเนาะ ไม่เกินบ่ายสาม บางครั้งอ่ะ เพิ่นก็บ่ได้มา <laughs> บ่ายโมงนะบางเทื่อก็บ่ายสองบ่ายสามนะคะ ก็เป็นจั่งซี้ โอเคค่ะท่านผู้ชม วันนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แลกเปลี่ยนนะคะ อัน การเล่าเรื่องนะคะนู่นนี่นั่นนะคะ แลกเปลี่ยนกันได้ค่ะนะคะ มันก็เป็นการเล่าเรื่องการใช้ชีวิตคู่เนาะ คู่ของแต่ละคนมันก็บ่คือกัน